ตกลงยายโรสทำอาชีพอะไรกันแน่ อยากรู้จริงเหรอคะ ยายโรสตื่นตีสามทุกวันเลทสุดคือตีสี่เช้ามาไปค้าขายที่ตลาดนัด และมีเวลาใครจ้างให้ไปถูบ้านทั้งหลังไปทำ มีเวลาใครจ้างให้ไปรับจ้างก่อสร้างไปทำ ตกกลางคืนมาตัดต่อคลิปสินค้าถ่ายคลิปไว้เป็นร้อยๆคลิป ยี่สิบสามสิบ คลิป มาต่อรวมกันเป็นคลิปสินค้า เอามาลงที่นะคะ อ่า TikTok นะคะ หรือ Shopee นะคะ YouTube นะคะ และนะคะตัดต่อคลิปสอนเพื่อไปสอนที่ Facebook หรือบ้านฟ้า ทุกครั้งทุกเวลาไม่ว่ายายรสจะอยู่ที่ไหนยายรสสามารถที่จะทำงานได้ และที่นั่งท้ายรถกระบะไม่ได้สร้างคอนเทนต์แต่ทำจริง ไปทำงานก่อสร้างค่ะ และนะคะไม่ต้องสงสารนะคะ ไม่รักก็ไม่ต้องสงสารกันนะคะ ผู้หญิงคนนี้แกร่งกว่าหลายคนที่คิดนะคะ และก็นะคะไม่ต้องถามว่าจีบได้ไหม เพราะปิดใจเรียบร้อยแล้วค่ะ ยินดีที่จะอยู่เป็นโสดแบบนี้ ถ้าถึงเวลาถ้าเขาจะมาเขาจะมาหาเราเอง ไม่ดิ้นรนนะคะที่จะหาผัวแล้ว ไม่ดิ้นรนที่จะหาคู่ชีวิตแล้ว ยายโรสคิดว่าตัวเองเปิดใจนะคะ รับสมัครนะคะ คู่ชีวิตหรือผัวนะคะ มาห้าปีกว่าแล้วนะคะ ยุติค่ะ ไม่หาอีกแล้วนะคะ และนะคะคิดและเชื่อเสมอว่าเมื่อถึงเวลาเขาจะเดินมาหาเราเอง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ดิ้นรนด้วยตัวเอง ถ้าจากนี้ถึงปีใหม่ผ่านไปได้นะคะ ก็ไม่ต้องมีใครแล้วค่ะ เพราะไม่คิดที่จะคุยหรือนะคะ ไม่คิดที่จะมีคู่อีกแล้ว แต่ถ้าใครนะคะ คิดว่าตัวเองนะคะ อยากมาใช้ชีวิตอยู่กับเยโรสนะคะ หรือใครคิดว่าพอที่จะดูแลเยโรสได้บ้างนะคะ หรือคุยกันแล้วเข้าใจเยโรสก็ยินดีที่จะคุยอยู่นะคะ แต่ไม่หาแล้วจ้ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะว่าชีวิตมีแต่งานไม่มีวันไหนที่เยโรสไม่ทำงาน และที่คุณถามว่านะคะ เยโรสทำงานอะไร ทำทุกอาชีพค่ะ ยกเว้นขายตัว ชัดเจนนะ และโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครมาจอง ยังไม่มีใครมาขอ แต่ถามว่ายังอยากมีอยู่ไหม มีก็ได้ ไม่มีก็ได้นะคะ ส่วนคนที่จีบจีบกันอยู่ ส่วนคนที่คุยคุยกันอยู่นะ เคย เคยคุย มีคนอยากได้เยอะ ไม่ต้องมาบอกว่าเลือกผักมากได้บ้ง มันไม่ใช่วาสนา มันไม่ใช่กรรมเวรที่เคยสร้างกันมา มันก็เลยไม่ได้ ให้คิดแบบนี้นะคะ เคยคิดที่จะจริงจังนะคะ กับใครสักคนหนึ่ง แต่นะคะ คนที่เรารักเขา เขาก็ไม่รัก คนที่เขารักเรา เราก็ไม่รัก ในเมื่อมันไม่ตรงกันนะคะ ก็อยู่มันไปแบบนี้แหละค่ะ ชัดเจนนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ นี่แหละค่ะ ความจริง ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ค่ะ นั่งรถกระบะไปทำงานก่อสร้างจริง ไม่ต้องสมน้ำหน้า ไม่ต้องสงสารค่ะ แข็งแกร่งพอค่ะ ผ่านไปได้ในแต่ละวัน วางทุกอย่างช่างหัวมัน อยู่ได้ค่ะ สำหรับคนที่จีบนะคะสำหรับคนที่ ส่องนะคะ ฝากบอกด้วย ไปเกิดใหม่ได้เลยจ้ะ โอเคนะ